พบกับ แกงหน่อไม้ไก่บ้าน แกงหน่อไม้ดองไก่บ้าน เตาแต้ทำให้ดูนะฮะง่ายๆผัดเย็น สดร้อน มีใส่เลือดไก่ด้วยแล้วหน่อไม้ เล็กๆคั่วไก่ไปเรื่อยๆนะฮะรอดูครับเริ่มจากตั้งกระทะ ลงกะทิกับพริกแกง กะทิพริกแกงครับตามด้วยไก่บ้าน
ไก่บ้านก็ต้องมีแหล่งซื้อ
ไก่บ้าน
ตลาด
ตลาด <coughs> ตลาดที่ละ
ตลาดปีศาจค่ะ
ตลาด
ตลาดกำแพงหิน
พอลงไก่บ้านผัดนะครับเราก็เอา กะทิลงไป เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ให้มันเข้ากัน ค่อยๆค่อยๆเคี่ยว รอกะทิมันแตกฟองอีกสักครั้ง
ไม่ใส่ตัดน้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง วันนี้เราจะใส่เลือดไก่เลยครับ เรียบร้อยแล้ว พริกแกงเราซื้อมาจากป้าที่ตลาดหัวรถไฟฮะ10 บาทใช้ไปครึ่งหนึ่ง เราใส่น้ำปลาไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ใส่เลือดเข้าไปแล้วครับ ใส่เลือดเข้าไปแล้ว พูดเบาๆนะครับเดี๋ยวมันเละ
คนเบาๆ
เติมน้ำกะทิลงไปหน่อย
เอ๊ะหัวโอ้ยสีสวยน่าทานค่ะ
ต้องหรี่ไฟไหมเนี่ย
สีไฟนิดนึงค่ะ
หรี่ไฟนิดนึงนะครับ
สีไฟนิดนึง
นะฮะ
ได้ค่ะโอเค
เสร็จแล้วเราก็ตามไปด้วยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่ล้างน้ำสัก3 รอบนะครับ วันนี้เราใช้แบบ ชิ้นเส้น
เป็นหน่อไม้ที่ ทำเองโดยเพื่อนคุณยายเอามาฝาก
นะครับโอ้โหเราใช้หน่อไม้เยอะมากเลยเนี่ย
เสาคน
โอเค เราก็คนไปเรื่อยๆครับ ไม่กล้าคนแรงกลัวเลือดแตก เราใส่ใบมะกรูดหน่อยนะครับพอดีมะกรูดที่นี่มันมีน้อย ฉีกนะไม่เอาก้าน
อยากเติมให้น้ำมันนั่นถ้าจะให้นั่นนิ่มก็ น้ำกะทิเพิ่ม
เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยลูกโดดครับ เอา
ใส่ไปก็ได้
คนไปเรื่อย แล้วก็
จะเติมน้ำกะทิเพิ่มก็ได้นะอันนี้แล้วแต่
เพิ่มน้ำกะทิอีกนิดนึง
กินก็ได้นะเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่พี่แต้บอกว่ากินกับนมจีนก็ได้ครับ
คือน้ำลายแล้วเนี่ย
แล้วก็ ปิดจ็อบด้วยใบโหระพาฮะ
ราชินีแห่ง
เห็นว่า พี่แต้บ่นว่าโหระพาแพงมาก กรัมละ10 บาท ได้12ใบพร้อมกินกันแล้วนะครับ
ค่ะเมนูนี้นะคะแกงไก่บ้านหน่อไม้ดองนะคะก็แล้วก็ใส่ พริกโดดลงไปก็เป็นเหมือนแกงธรรมดาแต่เราก็สามารถดัดแปลงกินขนมจีนได้เป็นเมนู พี่น้องสองคนช่วยกันนะคะแต่จริงๆแล้วทำคนเดียวก็ได้แต่ว่าเพื่อเพิ่มสัมพันธภาพของครอบครัวบ๊ายบายค่ะ